สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมาเจอyasothara สิริภาประภากรอีกแล้วนะคะวันนี้เรามาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ที่คณะตึกคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์นะคะเพื่อที่จะมาเข้าร่วมประชุมแนวทางการสร้างสรรค์และการจัดการ
หัดสินค้า
สิ
หัตถกรรมท้องถิ่นสู่สากล
หัตถกรรมท้องถิ่นสู่สากลนะคะซึ่งวิทยากรเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญที่มาจาก อเมริกานะคะมีความสำเร็จในความคิดนะคะวันนี้เราก็เลยมาหาท่านเพื่อที่จะมาร่วมประชุมแล้วก็มาสร้างแนวคิดนะคะเป็นอย่างไรอาจารย์
อืม ได้ค่ะอาจารย์ตามสบายเลยค่ะ
แล้วทีนี้เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบนนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูซุ้มข้างล่างนี้สวยมากเลยนะคะท่านผู้ชม
นี่นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นซุ้มสำหรับการจัดก็จะเป็นโคมเล็กๆหลากสีนะคะแล้วก็จะเป็นผ้าหลายหลากสีนะมีความงดงามสวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฐานวิจัยนวัตกรรมนะคะเขาเรียกว่าใยแมงมุมนะคะใยแมงมุมหลากสีนะคะ
อือฮึ
แล้วก็เป็นโคม ต่างๆนะคะตัวนี้อันนี้ อาจารย์เคยอ่านงานวิจัยอยู่นะคะเขียนบทความ
มันคืออะไร
เขาเรียกว่า ลืมชื่อเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาให้ความหมายปรัชญา
ค่ะ
ในความกลมเกลียวความสามัคคีแล้วก็ความมีชัยชนะหน้าที่เขาเขียนเป็นบทความทางวิชาการนะให้เอามาอ่านนะเขียนดีมากเลยนะคะมาจาก
อ๋อ ของเป็นมรดกวัดไหนคะอาจารย์ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้
เป็นทางเขมร
อ๋อ
อันนี้ที่เขาเขียนเขาเขียนทางเขมรแต่ตอนนี้เอาไปตีพิมพ์เนี่ยไปตีพิมพ์ที่เชียงใหม่เนาะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะแล้วก็เราก็เลยได้อ่านงานแต่ว่าไม่รู้ว่าใครเขียนนะแต่ว่าตัวเนี้ยมีอยู่นะคะก็เลยว่ามีการวิจัยด้วยนะ
อืม
ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการสร้างสรรค์มรดกภูมิปัญญาโดยการนำทางมะพร้าวนะคะมาทำเป็นซุ้มนะคะซึ่งวัฒนธรรมนี้จะเป็นวัฒนธรรมแบบเขมรโบราณนะคะแล้วอิทธิพลของเขมรโบราณนี้ก็ได้รับมาจากอินเดีย
อืม
แล้วก็ คนที่ได้รับมาจากอินเดียเลยนะก็คือศรีลังกานะคะศรีลังกานี้เอามาใช้ก่อนนะคะแบบนี้เป็นการถักทอนะคะเดี๋ยวเวลาว่างๆเดี๋ยวจะได้พาไปที่ประเทศศรีลังกาเพื่อที่จะพาทุกท่านไปศึกษาดูงานที่ประเทศศรีลังกาเนาะค่ะการนำหัตถกรรมอะไรมาใช้นะคะอันนี้ก็จะเป็นตึกที่เรา
อืมอืม อืม
มาประชุมวันนี้นะคะจะเป็นตึกด้านหลัง
นะรับฟังการบรรยายอืม
นะคะก็จะเป็นบริบท โดยกว้างนะคะวันนี้ถ้าใครมาก็จะได้รับความรู้นะคะเป็นการเสวนานะคะเสวนาวิชาการนะคะว่าด้วยเรื่องของแนวคิดแนวทางการสร้างสรรค์มรดกภูมิปัญญาสู่สากลนะคะว่า สิ่งเหล่านี้มันจะไปสู่สากลได้อย่างไรนะคะ
อืมอืม
แล้วก็ สิ่งเหล่านี้นะคะมันจะเป็นที่รู้จักของคนกลุ่มอื่นชนชาติอื่นผ่านแนวคิดแบบไหนผ่านกระบวนการอย่างไรแล้วก็ควรจะต้องเอาไปแทรกแซงมันจะมีเทคนิคอะไรมีขั้นตอนมีองค์ประกอบมีรูปแบบอะไรบ้างอย่างไรแบบไหนเดี๋ยววันนี้คงจะได้รับความรู้กันกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะสวัสดียามเช้า
อืม